เอาละยินดีต้อนรับชาวซอมบี้อีกครั้ง และในวันนี้เป็นวันที่ดีที่เราจะประกาศว่าตอนนี้ไม่เหลือห้องวิจัยเลยสักห้องเดียว ใช่ฮะคุณผู้ชมฮะผมนี่ได้ไปทำการแอบเล่นเพิ่มเติมมานะเพื่อทำลายห้องวิจัยทั้งหมด และตอนนี้ครับบอสเนี่ยได้โผล่ขึ้นมาเป็นดอกเห็ดกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมดูสิไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวนี้ที่เราเนี่ยเคยพ่ายแพ้ไปนะฮะรวมถึงบอสหมีบอสสิงโตบอสโคโดโมะอะไรพวกนี้นะฮะโผล่ขึ้นมาเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปลุยบอสกันในวันนี้พร้อมหรือยังฮะคุณผู้ชมฮะถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะเอาล่ะเราจะไปแก้แค้นเจ้าเฮนไตเรสซะก่อนนะฮะไปลุยกันเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเราจะจัดการพวกมันเอาล่ะเตรียมตัวตายได้เลยเอาล่ะคุณผู้ชมฮะเราต้องฆ่ามันให้หมดแต่ต้องบอกก่อนเลยว่าผมเนี่ยได้ไปทำการอัปเกรดนะความสามารถในการแพร่กระจายของเรามาเพิ่มขึ้นเดี๋ยวดูนะปั้ม แค่ระเบิดเดียวนะฮะสังเกตว่า มหาศาล เห็นไตเรสตายเป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชมฮะเพราะว่าความแข็งแกร่งของซอมบี้ของเรานะฮะมันเยอะมากๆครับแล้วดูฮะบุกทลายอย่างไม่ต้องละเว้นโอ้โหซอมบี้แบบมหาศาลมาให้หมดเฮ้ยระเบิดไปเม็ดหนึ่งไม่ตายเจ้าพวกซินนี่มันยังแข็งแกร่งอยู่นะเนี่ยเอาละบอกเลยว่าแต่อีกไม่ช้านะฮะด้วยจำนวนของซอมบี้ของเราเยอะมากๆเฮ้ยตัวอะไรวะล่ะ อ๋อเจ้าสุทำไมมือมันเกี่ยวกันอย่างไรวะน่ะเอาล่ะคุณผู้ชมฮะหมดเกลี้ยงมันที่เรียบร้อยบอกเลยว่าบอสก็บอสเถอะเดี๋ยวพี่นะเนี่ยจะจัดการและยึดครองโลกให้ดู เฮ้ย มันง่ายเสียนี่กระไรนะนี่ว่างั้นไหมบอกเลยว่าทุกอย่างมันช่างง่ายได้ยิ่งนักมีตัวอะไรอีกบอสหมีอย่างนั้นเหรอแบรดิเมอร์ปูติน แบราดิเมียปูตินนะฮะพร้อมหรือยังฮะในที่สุดเราก็อ่านชื่อเขาถูกไป บอกแล้วว่าในวันนี้คือยุทธการกำจัดบอสปูตินอย่างนั้นเหรอฆ่าให้หมดใช่แพร่กระจายตรงนี้แหละโอ้การแพร่เชื้อซอมบี้ที่รุนแรงอลังการงานสร้างขนาดนี้ปล่อยไบเกอร์ไปหนึ่งตัวตามด้วยพี่มัมมี่ของเรานะฮะที่เราได้มาจาก part ที่แล้วนั่นเองนะฮะแล้วดูฮะบอสโดนรุมกระทืบตายด้วยพี่อ้วนต่างๆนานาโอ้โห สุดจัดเอาล่ะแพร่กระจายอย่างรวดเร็วเหลืออีกไม่กี่วิเท่านั้นจะหมดเวลาแล้วโอ้โหหน่วยซิดมันยิงมัมมี่ของเราตายไปแล้วแต่ยอมไม่เอาพี่พลทหารเราลงดีไหมเอาพี่พลทหารลงไปทุบดีกว่านะฮะทุบไปแล้วพี่พลทหารของเราก็แตกกระจายซะอย่างนั้นนะฮะคุณผู้ชมฮะ เฮ้ยสุดท้ายเราฆ่าได้หมดเลยว่ะและซอมบี้เราก็ตายเกลี้ยงเหมือนกันเฮ้ยมันจะง่ายได้ต้องบอกว่าถ้าสมมติเราทำลายศูนย์วิจัยของเขาได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเพราะว่าเราเนี่ยจะสามารถปล่อยวันเวลาผ่านไปให้มันเก็บซอมบี้มาและทำลายแต่เมืองเล็กๆได้นะฮะเพื่อไม่ให้เนี่ยเขาเนี่ยกระตุ้นต่อม alert นะฮะหรือว่าต่อมตื่นตกใจนั่นเองเอาล่ะเราจะไปลุยกับดรัมกันนะฮะพร้อมหรือยังคุณผู้ชมฮะถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยเอาล่ะเจ้าดรัมน้องน้ำอีเมลโพสต์ทวิตเตอร์เอื้อกเนี่ยคุณเนี่ยเอาล่ะคุณผู้ชมฮะกระจายตรงนี้เลยนะฮะผมบอกว่าเคล็ดลับการเก็บตังค์ให้ไวที่สุดนะฮะเรา ตายแล้วเหรอ Riot Police กำลังมา Sith Trooper กำลังมานะฮะคือการปล่อยเจ้านี่ไปนะฮะคุณผู้ชมฮะถ้าสมมติเราปล่อยเจ้าซอมบี้ที่เป็นซอมบรินไปเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเก็บตังค์ได้เร็วมากๆเห็นไหม ตาหนึ่งนี่ไม่ต่ำกว่า 10,000 เหรียญนะครับผมจะบอกให้นะฮะเอาล่ะแต่ตอนนี้เหมือนว่าจะไม่มีของอะไรให้เก็บเกี่ยวแล้วนะเหลือแต่กองกำลังซิดนะฮะกำลังสู้กับซอมบี้ของเราอยู่และโดนจ้วกจักจุกจักเรียบร้อยเฮ้ยมันจะง่ายได้เสนี่กระไรว่างั้นไหมพ่ายแพ้ดรัมปลดล็อกซอมบี้ดรัมนะฮะผมอยากรู้เหลือเกินว่ามีความสามารถอะไรไม่รู้เหมือนกันเขาไม่บอกลองเอามาแทนนะฮะเจ้ามัมมี่หน่อยก็แล้วกันแล้วบอกเลยว่าเราเนี่ยแอบปลดล็อกซอมบี้มาเยอะมากๆนะมีเจ้านี่นะฮะ Toxic เนี่ยกินเนื้อมนุษย์ยังน้อยไปมันวางยาพิษพวกเขาได้ด้วยคือมันพ่นพิษได้แล้วเนี่ยตัวอะไรเนี่ยปุกเกอร์พวกนั้นไม่ได้แค่หน้าแหวะเท่านั้นมันแพร่เชื้อได้ด้วยนะฮะเรียกได้ว่าเป็นตัวที่ดีเอาเรื่องเลยส่วนเจ้านี่บล็อบเบอร์ หากโดนโจมตีจะทำให้มนุษย์รอบๆบาดเจ็บเอาเป็นว่าเอาไปแค่นี้ก่อนแล้วก็แล้วกันนะฮะตัวที่เราเนี่ยจะเน้นๆนะฮะก็คือเจ้าซอมบรินนะฮะเพื่อที่เราเนี่ยจะหาตังมาดูดิแป๊บเดียว 80,000 แล้วว่าไปนี่เลยโคโมโดโมนะฮะบอกเลยว่าเราเนี่ยจะจัดการมันน่าจะเป็นมังกรโคโดโมเอ้ยไม่ใช่โคโมโดนะฮะคุณผู้ชมฮะเอาล่ะพร้อม พร้อมพร้อมพร้อมไหนดูซิ ใส่เสียงมังกรโคโมโดน่ากลัวตรงนี้อะแควกน่ากลัวพอไหมคุณผู้ชมฮะเอาละฆ่ามันได้หมดตรงนี้เลยแพร่กระจายไป แล้วก็เอาดรัมลงมาฮะดรัมมีความสามารถอะไรอ่ะ ผมยังไม่เห็นความสามารถของเขาเลยคุณผู้ชมฮะแล้วโอ้โหเจ้ามังกรมันสู้ผมว่าเราปล่อยพี่พลทหารของเราไปหวดกับมันดีกว่านะฮะพี่พลทหารมาแล้ว อุ้ยพี่พลทหารเราตายเร็วมากอ่ะแต่เจ้าบอสของเราร่วงไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะบอกเลยว่าไม่มีอะไรหยุดยั้งพี่ได้หรอกเฟ้ยโอ้ได้ตังค์เป็นหมื่นเลยคุณผู้ชมฮะตานี้ นี่ขนาดยังไม่ได้ปล่อยซอมบี้นะเนี่ย นี่ขนาดยังไม่ได้ปล่อยนะเนี่ยแล้วอีกเรื่องหนึ่งนะฮะอยากให้ทุกคนสังเกตนะฮะเราเนี่ยต้องคอยติดตามข่าวนะพวกข่าวพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้แบบว่าการอัปเกรดของเราลดราคาลงบ้างหรือว่าซื้อของถูกลงบ้างบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่แจ่มมากอย่างเช่นอันนี้ฮะการเงินบริษัทสตาร์ทอัพด้านเทคโนโลยีเปิดระดมทุนมนุษย์เนี่ยจะ drop เหรียญเพิ่มขึ้นชั่วคราวฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าซอมบี้เนี่ยมีประโยชน์มากๆฮะซึ่งเราจะไปจัดการเจ้าซิมบ้ากันพร้อมแล้วใช่ไหมเอาละพี่ซิมบ้าอยู่ไหนโอ้โหซิมบ้ากามลำมากๆครับเสียงคำรามดังชายชาตรีงั้นเหรอ เอาเลยตรงนี้มันซะเลยปล่อยซอมบี้ออกมาเอาไปเก็บเหรียญให้พี่หน่อยเว้ยเอาล่ะลุยมันซิมบ้าเหรอซิมบ้าเหรอเอาพี่พลทหารของเราไปทุบซิมบ้าดีกว่าเว้ยโมโหจังเลยปล่อยซอมบี้ออกไปให้หมดเลยโอ้โหดูฮะคุณผู้ชมฮะเหรียญตกแบบระเนระนาดมากๆครับและเรียบร้อยครับ เจ้าซิมบ้าของเรานะฮะร่วงไปเป็นที่เรียบร้อยหมดหรือยังเนี่ยหมดหรือยังปล่อย biker ดีไหมผมคิดว่าน่าจะพอได้แล้วนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมนุษย์หมดเกลี้ยงแล้วนั่นเอง แม่พอร่ำรวยเนี่ยอะไรอะไรมันก็ดีไปหมดว่างั้นไหมเขาถึงบอกไงว่าคนมีตังค์น่ะมันเป็นเรื่องที่ดีเฮ้ยคุณผู้ชมฮะเหมือนว่าบอสจะหมดแล้วนะที่เหลือเนี่ยน่าจะเป็นหน้าที่ของเราในการแพร่เชื้อซอมบี้ของเราให้กระจายออกไปทั่วโลกนั่นเองพร้อมหรือยังเดี๋ยวเราจะไปที่ประเทศไทยก่อนเลยนะฮะ ไปลุยกันเลยเอ้ยไม่ใช่นี่หว่านี่มันฮานอยนี่นะน่าจะเป็นเหมือนเขารวบรวมนะฮะโซนไทยเวียดนามลาวกัมพูชาอะไรพวกนี้เนี่ยไว้ด้วยกันเอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปลุยกันแล้วไปจริงๆผมว่าตอนนี้เนี่ยน่าจะไม่มีอะไรยากแล้วว่ากันไหมดูครับโอ้โหการแพร่เชื้อนะฮะกดทีเดียวเอาอยู่ทะลุกำแพงไปหมดแล้วเอาพี่ทรัมป์มาทำไมวะเนี่ยฮะเฮ้ยมาแล้วคุณผู้ชมฮะหน่วยทหารป้องกันนะฮะสวมชุดกันพิษมาซะด้วยโอ้โหยิงปืนยิงแรงซะด้วยนะฮะเอาล่ะเฮ้ย ลืมเอาซอมบี้มาดูดิได้ตังค์แค่ 5,000 เองอะถ้าเราเอามาเราปล่อยหมดนะได้ 8,000 10,000อย่างแน่นอนฮะไม่เป็นไรแต่ตอนนี้ฮะมาเปิดประตูเข้าไปเอาถอยออกมาออกมาให้หมดออกมาให้พี่เชื่อซะโดยดี นี่อะไรเนี่ยเขายืนทำอะไรกันตรงนี้ นี่คือต่อสู้กับซอมบี้อยู่หรือเปล่าคุณผู้ชมฮะเฮ้ยสู้อยู่เหรอ โอ้มันสู้อยู่เนี่ยมันถือโล่เว้ยโอ้อย่างนี้นี่เองเอาล่ะเดี๋ยวเราเนี่ยต้องไปสร้างซอมบี้เพิ่มสักหน่อยฮะ ปิดกั้นพื้นที่อันตรายทางชีวภาพในเอเชียเอาละฮะหน่วย hazmat นี่มันชักจะเยอะมากมายมหาศาลเกินไปแล้วนะคุณผู้ชมว่ากันไหมคุณผู้ชมดูฮะซอมบี้ของเราเนี่ยเรียกได้ว่าเยอะแยะมากมายมหาศาลมากๆตอนนี้จนผมไม่รู้ว่าแบบว่าผมจะเอาซอมบี้อะไรไปลุยเลยอะ เลื่อนระดับดีกว่านี่หน่วยพลทหารของเราตัวนี้เนี่ยมันเป็น unit ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะผมชื่นชอบมันมากเลยนะฮะเอาละผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยด้วยความแข็งแกร่งของกองกำลังของเรานะฮะเราไม่จำเป็นต้องปล่อยซอมบี้ไปเยอะเว้ยเราเอาตัว buff ไปดีกว่าเดี๋ยวเราจะเอาเฟดดี้กับเจสันเนี่ยกลับมาอีกรอบหนึ่งบอกเลยว่าคราวนี้ฮะกองกำลังซอมบี้ของเราเนี่ยแข็งแกร่งมากๆอย่างแน่นอนฮะเอาล่ะคุณผู้ชมฮะเหมือนว่าสถานีวิจัยจะโผล่ขึ้นมาแล้วนะมันถึงเวลาแล้วที่เรานั้นจะต้องทำลายมันจริงไหมไป เฮ้ยไม่อยากทำเลยมันง่ายเกินไปเอาล่ะระเบิดปื้มตรงนี้ฮะเจสันออกมาเฟรดดี้ออกมาบอกเลยว่ากองทัพซอมบี้ของเราแข็งแกร่งมากๆอย่างแน่นอนเอาเปิดประตูโอ้โหวิ่งกันวุ่นเลยเนี่ย เหลือแค่4ตัวเท่านั้นครับนี่ฮะเจอกันเรียบร้อยฮะหน่วย hazmat มาแล้วไม่ใช่เสียนี้หน่วยซิดนะฮะหน่วยซิดบอกว่า เฮ้ยยังไม่ทันยิงเลยโดนฆ่าซะแล้วโอ้โหซอมบี้ของเราเมื่อได้ buff นะฮะเรียกได้ว่าโคตรอภิมหาปลัยแข็งแกร่งคุณผู้ชม ผมว่านะเว้ยเป้าหมายของเราในตอนนี้ไม่มีอะไรมากครับแค่ทำลายพวกมันไปให้เกลี้ยงก็พอนะฮะเอาล่ะเหมือนว่าจะมีซอมบี้โผล่มานะฮะเราปล่อยเฟรดดี้เจสันและปล่อยซอมบี้ออกมาเพื่อเก็บตังค์เพิ่มเติมดูครับเงินเด้งแบบมหาศาลเร่งความเร็วคูณ2ไปเลยนะฮะหน่วยซิดมาแล้วอย่าหาได้กลัวไม่นะฮะตอนนี้เนี่ยเหลือแค่กองกำลังซอมบี้ของเราปะทะกับพวกมันให้ตายเถอะไม่มีหน่วยทหารแล้วงั้นหรือนี่เหลือแค่ซอมบี้กากๆเท่านั้นแต่สุดท้ายนะฮะเราก็สามารถกำจัดพวกมันได้หมดเกลี้ยงโอ้โหง่ายดายเสียนี่กระไร เอาละระเบิดไปตำรวจจะมาในอีก5 4 3 2เฟรดดี้เจสันออกมาเลยทั้งคู่ปล่อยซอมบี้ออกมาสักหน่อยนึงฮะเอามาหาเงินจ้า บอกเลยว่าเราจะรวยรวยอุ้ยคุณผู้ชมฮะหลังๆมานี่แทบไม่ต้องใช้พลังเลยนะเนี่ยมาแล้วมันมาแล้วอุ้ยเจ้าพวกนี้มันโหดอะบอกเลยว่ามาเลยพี่ฐานของเราเข้าไปทุบทีเดียวแล้วก็ตายจากไปเลยนะฮะ ให้ตายสินี่มันเรื่องอะไรกันนี่หมดหรือยังเนี่ยอุ้ยมนุษย์หมดเกลี้ยงแล้วคุณผู้ชมฮะ ฮะบอกเลยว่าการสร้างศูนย์วิจัยขึ้นมานั้นนั่นคือจุดจบของประเทศพวกแกใช่จุดจบของภูมิภาคพวกแกเอาล่ะคุณผู้ชมฮะเหมือนว่าบอสจะโผล่มาอีกตัวหนึ่งแล้วนะให้ตายเถอะเหมือนว่าจะอยากโดนเชือดไปลุยกันเลยดีกว่าแลมบูนะฮะแลมบูเอาล่ะเราจะไปจัดการเจ้าแลมบูกันนะฮะคุณผู้ชมฮะพร้อมหรือยังเอาล่ะแลมบูถ้าเลือดเป็นสีเขียวมันจะยังเรียกว่าเลือดได้ไหม แกนี่หยามซอมบี้ของข้านะป้ามตรงนี้มาซะเลยโอ้โหการแพร่กระจายมาเลยเฟดดี้มาเลยเจสันเอาล่ะแพร่กระจายไปแล้วเอาเรียบร้อยซอมบูตายไม่ใช่แรมบูตายไปแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะปล่อยซอมบี้มาสักหน่อยดีกว่าฮะเอามาเก็บเงินฮะช่วงนี้เนี่ยเงินมันดีเหลือเกินเอาล่ะหน่วยซิดมาแล้วคุณผู้ชมฮะหน่วยซิดมาแล้วโอ้โหวิ่งกันวุ่นเลยโอ้โหวิ่งเร็วมากอะ berserker นะฮะวิ่งเร็วมากตามไม่ทันกันเลยทีเดียวนะฮะแหม่ ร่ำรวยดีจริงเชียวเนี่ยหมดเกลี้ยงโอ้ ง่ายได้ ปลดล็อกซอมบี้เดคูร่าแวมไพร์ที่เชื่อถือได้จริงและไม่มีประกายวิบวับคือยังไงอะ คือแวมไพร์ที่เชื่อถือไม่ได้คือมีประกายวิบวับอย่างนี้เหรอ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันวะเนี่ยเอาล่ะอัปเกรด DNA สักหน่อยนะฮะสายตาแหลมคมนี่น่าสนใจ โอ้เพิ่มระยะการมองเห็นของซอมบี้เล็กน้อยแจ่มไปเลยฮะบางทีผมก็สงสัยนะฮะคุณผู้ชมฮะว่าผมนะเนี่ยจะเก็บเงินไว้ทำไมเป็นแสนๆนะฮะให้ตายเถอะงงตัวเองเหมือนกันแต่ไม่เป็นไรฮะนี่เลยอัปเกรดเจ้าพวกนี้ก่อนนะฮะแล้วก็มาป้าบป้าบป้าบแล้วตอนนี้ซอมบี้เหลือกี่ตัวเนี่ย โอ้ เหลือเยอะมากถ้าเราอัปเกรดไปอีกมันจะเก่งขึ้นไปอีกนะเนี่ยดีไหม กดไปเลยฮะบอกเลยว่าแจมอัปเกรดเจ้าซอมบี้ด้วยก็ดีนะฮะเพราะว่าเราเนี่ยใช้เขาบ่อยนะฮะบอกเลยว่าอัปเกรดมันมาเนี่ยมันน่าจะเก่งยิ่งขึ้นเว้ยเชื่อผมซิคือเก่งในที่นี้เนี่ยอาจจะแบบว่าเดินเร็วขึ้นวิ่งเร็วขึ้นหาเงินให้เราได้เร็วขึ้นนั่นเองครับคุณผู้ชมฮะเอาล่ะเราจะทำลายทวีปไหนก่อนดีโซนนี้ดีไหมมันดูแบบเล็กๆดีอะ เนี่ยบอสเราก็จัดการไปได้แล้วนะฮะเมื่อเราชนะบอสเนี่ยค่าความแบบแพร่เชื้อของเราเนี่ยนะจะคูณ2อ่ะเหรอวิแจ่มเอาละเราจะไปที่นี่กันเลย ระเบิดตรงนี้ก็แล้วกันนะฮะทหารตำรวจเยอะงั้นเหรอแพร่ไปเลยเฟรดดี้เจสันมาอีกแล้วนี่จริงๆไม่ได้ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคุณผู้ชมฮะมาแล้ว Riot Police นะฮะมาและยังไงต่อฮะหน่วยซิดมาด้วยนะฮะหน่วยซิดร่วงไปแล้วนะฮะและนี่ฮะหน่วยตำรวจก็ร่วงไปเหมือนกันเอาหมดเกลี้ยงแล้วเหรออุ้ยง่ายดีเหมือนกันนะเนี่ยได้มา 5,000 กว่านะครับการโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์ในอินโดออสเตรเลียภูมิภาคในทวีปนี้ถูกทำลายแบบสุ่มในทันที รัฐบาลตัดสินใจโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์เพื่อล้างพื้นที่ที่ติดเชื้อเฮ้ย ตัดหางปล่อยวัดคุณผู้ชมฮะเขาเริ่มฉลาดแล้วอะคือแบบว่าพื้นที่นี้ติดเชื้อเยอะทำลายด้วยขีปนาวุธซะเลยนะฮะเพื่อแบบ ลดการแพร่เชื้อนะฮะถือว่าฉลาดดีปะวะก็เหมือนจะฉลาดขึ้นเนี่ยนะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยการแพร่เชื้อมันจะไม่หยุดแล้วบอสโผล่มาอีกตัวพร้อมหรือยังฮะพาโบเอสคากอตนะฮะไปลุยกันเลย บอกเลยว่าโผล่มาตายชัดๆเมื่อกี้เขาพูดอะไรถึงซอมบี้ไม่รู้ฮะลืมอ่านเอาเป็นว่าแพร่ตรงนี้ฮะคนเยอะดีฮะแพร่กระจายเฟรดดี้เจสันออกมาเหมือนเดิม แพร่มาแบบนี้ฮะบอสอยู่นี่ปล่อยเมือกพิษสักหน่อยนะฮะเรียกว่ายืนเฉยๆคือไปหวันอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไปไม่ได้แต่มันเป็นไปแล้วปล่อยกอบบินนะฮะซอมบินเนี่ยออกมาหาเงินให้เราสักหน่อยครับมาแล้วหน่วยซิดมาแล้วฮะเอาพลทหารไปทุบมันสักหน่อยป้าบป้าบสองทีกระจุยกระจายเรียบร้อยตายเกลื่อนกรานเฮ้ย โอ้โห บอกเลยว่าการครองโลกเนี่ยอยู่แค่เอื้อมเท่านั้นคุณผู้ชมเอาล่ะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราเนี่ยรีบทำลายทวีปให้หมดเลยดีกว่านะฮะโซนนี้เนี่ยเรา บึ้มทำลายไปเลยก็แล้วกันนะแบบโซนแบงกอกเนี่ยประเทศไทยเนี่ยฮะลุยมันเลยไม่อยากทำเลยให้ตายเถอะเอาล่ะแพร่เชื้อไป เจสัน เฟรดดี้ไป จริงๆเนี่ยอันนี้เนี่ยผมสามารถไปนั่งเล่น Facebook ได้เลยนะเว้ยคุณผู้ชมฮะเพราะว่า ดูการทำลายล้างของซอมบี้ของพวกเราเซ่มันช่างรุนแรงช่างน่ากลัวโอ้โห เอาหมดแล้วเหรอ วิ น่ากลัวจริงนี่ได้ตาเรา 6,000 7,000 ถือว่าคุ้มค่ามากๆฮะซิดขยายพื้นที่ออกไปอัปเกรดกองกำลังและแทรกแซงยุทธการต่อต้านซอมบี้แล้วมาอีกแล้วเหรอ เมื่อกี้ยังไม่เข็ดงั้นหรือไงเจ้าพวกซิดเอาล่ะคุณผู้ชมฮะเรียบร้อยไปอีกหนึ่งประเทศนะฮะหนึ่งโซนเอาล่ะตรงนี้เนี่ยมีเครื่องหมายตกใจเหมือนว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นฉะนั้นรีบจัดการดีกว่าครับไมอามี่ฮะแพ้ตรงนี้แล้วกันล่ะเอาล่ะมาเจสันออกมาเฟรดดี้ออกมานะจ๊ะแหมแล้วก็อ่ะซอมบี้ออกมาสักหน่อยฮะ หมู berserker วิ่งทุบอุ๊ย ยิงตายอย่างรวดเร็วเลยงั้นหรือนี่ฮะหน่วยซิดมาแล้วหน่วยซิดโดนกระทืบร่วงไปแล้วครับนี่ดูการเขย่าเหรียญของพวกเขานะฮะมันทำให้เราได้ตังค์เร็วมากๆฮะ8,000น่ะ โอ้โหอิ่ม สภาพอากาศขึ้นความหนาวเย็นอายุขัยซอมบี้เพิ่มขึ้นชั่วคราวเอาล่ะคือตอนนี้เนี่ยผมไม่ค่อยเครียดเรื่องอายุขัยซอมบี้เท่าไหร่นะฮะเพราะว่าซอมบี้ของผมเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่แล้วเราไปนี่ดีกว่าเผื่อว่าจะปลดล็อกเจ้าบอสจัสตินบีเวอร์นะฮะไปลุยกันเลยดีกว่าฮะ บึ้มตรงนี้เจสันออกมาเฟรดดี้ออกมา ตามด้วยพี่ทหารดีไหมเก็บไว้ก่อนดีกว่าเอาซอมบี้ออกมาดีกว่านะฮะเอามาหาตังจ้าเปิดประตูตรงนี้ไปเลยครับผม เอาล่ะมาดิใครจะเข้ามาก็เข้ามาเซ่เปิดประตูให้หมดเลยทุกพื้นที่ซอมบี้ต้องเข้าถึงเฟ้ยมา มีที่ไหนเข้าไม่ถึงอีกบ้างไหมมียืนถ่ายรูปเซลฟี่อยู่ข้างบนบ่นว่ารอสักครู่เดี๋ยวพี่ขึ้นไป มาแล้วเจอแล้วเจอแล้วตะปบ1ที2ทีเรียบร้อยหมดเกลี้ยงได้ตังค์มาอีก 7,000 คุณผู้ชมฮะ หงุดหงิดอยากทำลายทวีปเฟ้ยเอาละแพร่เชื้อต่อเจสัน เฟรดดี้นี่คือแบบว่า อ๋อเอ้า ซอมบี้หมดคุณผู้ชมฮะลืมซื้อเพิ่มให้ตายเถอะไม่เป็นไรลืมอัปเกรดเพิ่มมานะฮะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเอาละเปิดประตูให้หมดครับเราจะได้กระจายกองกำลังซอมบี้ของเราออกไปนะฮะแหม่โซนนี้ประตูปิดงั้นเหรอเดี๋ยวพี่เปิดให้เอาละปล่อยเชื้อสักหน่อยฮะไม่ยอมไปไหนปล่อยเชื้อมันตรงนี้ซะเลยเดินมาเดินมาโดนกันนะพวกแก เอาละตรงนี้หมดเกลี้ยงแล้วว่ะ หุยหน่วยซิดมันเข้ามาแล้วฮะอันนี้หน่วยซิดหรือหน่วยสว่านเนี่ยหน่วยซิดผสมกับหน่วยสว่านเลยงั้นเหรอมาเด้มาสู้กับซอมบี้พี่นี่มันยิงซอมบี้เราร่วงเหมือนกันนะเนี่ยทำไปเล่นไปเอาละกินเบอร์เกอร์ซะเรียบร้อยกินเบอร์เกอร์ตายไปแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะเหลือคนเดียวอ่ะอยู่ไหนวะ เจอแล้วเอาไงกับเขาดี เอาไงกับเขาดีคุณผู้ชมฮะ เอาระเบิดไปกินแล้วกันนะ เรียบร้อยผมคิดว่าเราเนี่ยน่าจะทำลายภูมิภาคนี้ได้ไปแล้วนะฮะภูมิภาคถูกทำลายแล้วทวีปถูกทำลายด้วยโอ้โหนี่คือเราเนี่ยทำลายทวีปไปแล้วนะฮะทำลายตัวอะไรอะ ดูมออนฮะหรือว่าดูมอนวะเนี่ยน่าเป็นดูมนะฮะดูมมันแบบเหมือนเป็นหายนะสักอย่างหนึ่งมันนำพาความตายอันร้อนระอุในขุมนรกที่ลึกที่สุดมาน่าสนใจ เรียบร้อยหายไปหนึ่งทวีปเอาละไหนดูซิเฮ้ยเราเปลี่ยนผู้รายงานข่าวได้ด้วยนะเนี่ยไหนดูซิ โอ้โห ไมค์แคนนิง จะเท่ไปไหนวะเนี่ยคือ ขอผู้หญิงบ้างไม่ได้เหรอคุณผู้ชมฮะผมอยากได้ผู้หญิงอ่ะไหนดูซิต้องได้รับชัยชนะปลดล็อกทุกทวีปชัยชนะเล่น2รอบเอาจ่าไอเลเซียครอปมาก่อนก็แล้วกันนะเอาพี่ดูมาใช้ดีกว่าฮะคุณผู้ชมฮะไหนดูซิการติดเชื้อคือเขาแพร่การติดเชื้อไม่ได้นะผมคิดว่าเขาเนี่ยน่าจะเก่งเอาเรื่องเลยดูการต้านความเสียหายของเขาดิ โอ้โห เดี๋ยวนะอุ้ยแต่อ่อนกว่าเยติเนี่ย แต่มันมีลูกสมุนด้วยไงดูดิลูกสมุนมันดูน่ากลัวมากๆนะฮะแล้วถ้าเทียบกับ มัมมี่ พอๆกันเลยฮะสองคนนี้นะฮะแต่มัมมี่เนี่ยจะสามารถ slow unit ต่างๆได้เรียกได้ว่า slow ศัตรูได้และแถมมีโอกาสติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นด้วยแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลองเอาไปใช้ดูก็ได้นะฮะจะได้รู้ว่าเขาเนี่ยเป็นใครอะไรยังไงนั่นเองจะว่าไปช่วงนี้ไม่ได้อัปเกรดเลยเรามาอัปเกรดกันสักหน่อยฮะไป การต้านความเสียหายเต็มแล้วคุณผู้ชมฮะบอกเลยว่าเมื่อเราเก็บตังค์ได้เยอะเท่าไหร่นะฮะเราก็จะเก่งมากขึ้นเท่านั้น โอ้โหนี่อัพแบบรัวๆเอาตังค์หมดเกลี้ยงแล้วไม่เป็นไรฮะคุณผู้ชมฮะเราเนี่ยมาอัปเกรดเจ้านี่ดีกว่าเอาไว้ไปเก็บเงินฮะ เลื่อนระดับไปด้วยนะฮะเผื่อว่าจะเก็บเงินได้เร็วยิ่งขึ้นบอกเลยว่ามันน่าจะเก่งมากขึ้นแหละไปคุณผู้ชมฮะลองเอาพี่ดูมของเราไปใช้สักหน่อยฮะจะได้รู้ว่าเขาเนี่ยเก่งสักแค่ไหนครับ ระเบิดตรงนี้แล้วพี่ดูมลงสนามไปเลยเอาล่ะมาขุดมาเป็นขุมนรกเหรอทำไมมันดูอ่อนจังอะ มันดูไม่เห็นเก่งเลยไม่เป็นไรครับเอาบัฟเพิ่มเข้าไปแล้วกันโอ้โห วิ่งเร็วขนาดนี้พุ่งใส่กองทหารไปแล้วนะพี่ดูมวิ่งเข้าไปขวิดมันเร็วอุ้ยมันพ่นไฟคุณผู้ชมเห็นป่ะ มันพ่นไฟใส่แล้วแบบพอโดนไฟแล้วมันระเบิดอะ เฮ้ยเอาเรื่องมากๆครับเอาลืมปล่อยก๊อบบินเลยให้ตายเถอะแต่ไม่เป็นไรครับเท่านี้เนี่ยก็ได้มา 6,000 กว่าแล้วสร้างสถานีวิจัยกันอีกแล้วคุณผู้ชมเขาสร้างสถานีวิจัยกันอีกแล้วนะฮะผมบอกเลยว่ามาแบบนี้เนี่ยเสร็จพี่แน่นอนครับทำลายเอ้ยเดี๋ยวนะลืมเราจะไม่เอานะฮะเจ้าดูมไปแล้วผมมีความรู้สึกว่าเราเนี่ยเอาซอมบี้ที่มันแพร่เชื้อได้เนี่ยไปน่าจะเก่งกว่าหรือว่าเอาตัวที่มัน buff ได้ไปดีนี่เลยผมคิดว่ามัมมี่เนี่ยน่ามีประโยชน์ที่สุดสำหรับเราแล้วนะฮะไปฆ่ามนุษย์15ตัวระเบิดตรงนี้มัมมี่ออกมามัมมี่ออกมาไม่พอนะฮะมัมมี่ออกมาไม่พอเอาอะไรไปอีกดีเจสันออกมาเฟรดดี้ออกมาเปิดประตูเช้าเปิดประตูโบสถ์เย็นปิดประตูโบสถ์แล้วก็เดี๋ยว มนุษย์หมดแล้วอะเหลือแต่คนแล้วเนี่ยเอ้ยไม่ใช่เหลือแต่ทหารแล้วเนี่ยโอ้ยยังไม่ได้ปล่อยซอมบี้เลยช่วงนี้หาตังค์ได้น้อยเลยเนี่ยทำไปเล่นไป เฮ้ยเซ็งเซ็งเซ็งต้องบอกเลยว่าช่วงแบบว่าช่วงข่าวแบบดีๆนะที่แบบมนุษย์ drop เหรียญเยอะๆเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยได้เงินเยอะมากๆฮะอ่ะแต่ตอนนี้ฮะก็แบบก็น้อยลงนิดนึงอะนะก็โอเค เฮ้ยต้องทำลายทิ้งไปเรื่อยๆนะฮะมาปล่อยมัมมี่ออกมาทำให้มนุษย์สโรนะฮะโดนคำสาปนะฮะมันจะเดินช้าลงแล้วก็ปล่อยเฟรดดี้เจสันของเราออกไปทำลายให้หมดเอาละซอมบี้ออกมาแผนที่ใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยซอมบี้น่าทำเงินให้เราได้ดีครับเอาละวิ่งออกไปทำเงินทำลายเจ้าพวกซิดให้หมดเอาละลุยไหนดูซิทำไมได้ตังค์น้อยจังอะ ไม่มีอะไรพังเลยหรือไงนี่ฮะโอ้นี่มาแล้ว ซอมบี้ของเรานะฮะทำลายข้าวของเร็วเข้า เหมือนว่าจะไม่เหลืออะไรให้ทำลายเลยอะให้ตายสิเฮ้ย มันเหลือรอดอยู่นี่ได้ยังไงเนี่ยฮะจะว่าไปแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าซอมบี้ของเราเนี่ยได้ทำประโยชน์สักหน่อยฮะเอาละเอาเดินออกมาแบบนี้วิ หมอมีปืนงั้นเหรอหมอมีปืนเว้ยคุณผู้ชมฮะให้ตายเถอะเอาละนี่ฮะ เอาเปิดประตูออกไปจัดการออกไปจัดการหมออยู่ไหนนี่เหลือพยาบาลคนนึงอะเอาไงดีหมอตายไปแล้วฮะ เอาไงพยาบาลเขาดีคุณผู้ชม เอาก๊อบบินไปจัดการแล้วกัน เหมือนซอมบี้มันจะไม่ยอมจัดการอะแต่เขาเดินออกมาเองแล้วเอา กล้าเอาประแจมาทุบซอมบี้ของข้าอย่างนั้นเหรอ ให้ตายเถอะ ไม่น่าปล่อยซอมบี้ออกมาเลยนะฮะเหมือนว่ามันจะไม่มีอะไรให้แบบเขย่าเก็บเหรียญแล้วได้มา 7,000 กว่าก็ถือว่าโอเค เอาละผมคิดว่ารอบนี้เนี่ยน่าจะทำลายเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะปล่อยซอมบี้ออกไปก่อนเลยนะฮะตามด้วยมัมมี่ของเราเจสันเฟรดดี้เช่นเคยนะฮะตาม step ของเรานะฮะและที่เหลือเนี่ยนั่งดูอย่างใจจดใจต่อเร่งความเร็วคูณ2ไปครับโอ้โหลากเมาส์เก็บเงินอย่างเมามันฮะ หมดยางหมดยางโอ้โหมนุษย์หมดเกลี้ยงโอ้ร่ำรวยได้มา 6,000 เองเหรอตอนแรกนึกว่าแบบได้เยอะกว่านี้เนี่ยเอาเป็นว่านะฮะเราก็ทำลายภูมิภาคนี้เป็นที่เรียบร้อยฮะวิ ระดับความตื่นตกใจจะเต็มแล้วอ่ะคุณผู้ชมดูดิ อีกแบบอีกขีดเดียวเท่านั้นนะฮะและภูมิภาคถูกทำลาย ระเบิดบึ้มไปซะเอาละวิธีการรักษาโรคจงหายไปจ้า วิยัง40กว่าเปอร์เซ็นต์ 50% เลยนะอันตรายอยู่นะฮะเอาบอสโผล่แล้ว จัสตินบีเวอร์ไปลุย ผมบอกเลยว่าไม่ว่าใครก็รอดไม่ได้มันก็เหมือนกับ zombie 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 อะไรของเขาวะเนี่ยเอาละแพร่ตรงนี้ก่อนเลยนะฮะแพร่ไกลๆแล้วแบบว่าพอของเราเนี่ยแพร่พันธุ์เยอะๆเนี่ยเราค่อยคืบคลานเข้าไปเฮ้ย มนุษย์ที่มีปืนก็เหรอดูอันตรายเหมือนกันนะเนี่ยปล่อยมามัมมี่ออกมา แพร่เชื้อแพร่เมือกก่อนนะฮะวางกับระเบิดสักหน่อยฮะตรงนี้ อ้าวเรียบร้อยจัสตินบีเวอร์ตายเป็นที่เรียบร้อยฮะคุณผู้ชมฮะเอาล่ะด้านบนตรงนี้นะฮะเปิดปิดประตูเรียบร้อยหมดหรือยัง น่าจะเหลือแค่กองกำลังทหารนะฮะหน่วยซิส2หน่วยเท่านั้นนะฮะฝั่งนี้2ฝั่งฝั่งซ้ายตายไปหมดแล้วเหลือฝั่งขวาเท่านั้นเอาล่ะ Berserker จัดการมันหุย Berserker ร่วงเลยอะ หุยมันไล่ยิงทีละตัวเลยคุณผู้ชมฮะอันตรายมากๆครับแล้วเราไม่เหลือซอมบี้แข็งแกร่งแล้วอะเพราะว่าผมไม่คิดว่ามันจะเก่งกาจขนาดนี้แต่ไม่เป็นไรครับยังมีระเบิดอยู่เอาไงดี เอาไงดีอ้าวหมดแล้วเหรอ หุยเก่งมากเจ้าซอมบี้เดี๋ยวข้าจะตบรางวัลให้อย่างงามถ้าแกรอดชีวิตได้อะนะพ่ายแพ้จัสตินบีเวอร์ปลุกดิสโก้ซอมบี้มาเต้นกันทั้งคืน <laughs> ตัวอะไรอีกวะเนี่ยการโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์ในอเมริกาเหนือมาอีกแล้วฮะคุณผู้ชมฮะทำลายประเทศตัวเองแท้ๆไหนดูซิป้ามระเบิดไปหายเกลี้ยงขอบคุณมากเลยนะโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องลงมือเลยเอาล่ะอัปเกรด DNA อะไรเฮ้ยนี่ดีกว่าเพิ่มปริมาณเหรียญนะฮะ เน้นความเร็วไงบอกเลยว่าต่อไปนี้นักขุดทองอย่างเราเนี่ยซอมบี้นักขุดทองเนี่ยจะทำการเพิ่มจำนวนเหรียญที่ drop เล็กน้อยนะฮะทำให้เราเนี่ยได้ตังค์เพิ่มขึ้นไปอีกไม่รู้จะเอาตังค์ไปทำอะไรแล้วเนี่ยเอาล่ะคุณผู้ชมฮะสำหรับ part นี้เนี่ยก็พอไว้ในเพียงเท่านี้ดีกว่านะฮะจริงๆเนี่ยน่าจะแบบว่าใกล้จบแล้วผมคาดว่านะฮะใน part หน้าเนี่ยเราเนี่ยน่าจะทำการยึดครองโลกได้สำเร็จนะฮะและสำหรับใน part นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนไม่รู้ว่าใน part หน้านั้น จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เราอีกหรือเปล่านะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยไปก่อนนะจ๊ะ bye จ้า